สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกันอีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้แบบฝึกทักษะเล่มที่สี่กันนะคะเด็กๆ เด็กๆคะ เด็กๆเตรียมหนังสือแบบฝึกทักษะเล่มที่สี่ขึ้นมาเลยค่ะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมกันนะคะ คุณครูมีกิจกรรมมาฝากกับเด็กๆอยู่สี่หน้านะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเด็กๆเปิดไปดูกิจกรรมหน้าแรกเลยนะคะ หน้านี้เลยค่ะ กิจกรรมหน้าแรกนะคะ ให้เด็กๆเขียนตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะ ตามตัวอย่างที่กำหนดให้นะคะ ให้ถูกต้อง เด็กๆดูในใบงานของตัวเองนะคะ ตัวอักษรที่เขากำหนดมาให้มีตัวอะไรบ้างคะเด็กๆ ตัว ดับเบิลยู ตัว X ตัว Y และตัว C นะคะ เด็กๆเขียนลากตามเส้นให้สวยๆนะคะ เด็กๆทำได้นะคะลูก ค่ะ ต่อไปเราไปดูกิจกรรมหน้าที่สองกันนะคะ หน้านี้เลยค่ะ กิจกรรมหน้าที่สองให้เด็กๆระบายสีรูปภาพให้สวยงาม ระบายยังไงจะสวยงามนะคะ เด็กๆก็ระบายไม่ออกนอกเส้นนะคะ เด็กๆทำได้นะคะ ค่ะ ต่อไปเราไปดูกิจกรรมหน้าที่สามกันเลยนะคะเด็กๆ หน้านี้เลยค่ะ กิจกรรมหน้าที่สามนะคะ ให้เด็กๆเขียนพยัญชนะไทย ตัวตอปะตักนะคะเด็กๆ เด็กๆคะ เด็กๆเขียนตอปะตักได้ไหมคะ เขียนถูกไหมคะ ค่ะ คุณครูก็มีวิดีโอการเขียนตอประตักมาให้เด็กๆดูกันนะคะ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไปดูวิดีโอการเขียนตอประตักกัน เราไปดูกันเลยค่ะ
ตอประตัก เขียนหัวกลม ลากขึ้นไป หยักนิดนึง แล้วลากลงมายาวๆ เขียนหยักขึ้นลง แล้วตวัดม้วนด้านล่าง
ค่ะ เด็กๆ คะ เราได้ดูวิดีโอการเขียนตอประตักไปแล้วหนึ่งรอบ เด็กๆ ดูทันไหมคะลูก ค่ะ ถ้าเด็กๆ ยังไม่ทันหรือว่ายังเขียนไปไม่ได้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆ ไปดูอีกหนึ่งรอบนะคะ เด็กๆ เราไปดูกันเลยค่ะ
ตอประตัก เขียนหัวกลม ลากขึ้นไป หยักนิดนึง แล้วลากลงมายาวๆ เขียนหยักขึ้นลง แล้วตวัดม้วนด้านล่าง
ค่ะ เด็กๆ คะ เราได้ดูวิดีโอการเขียนตอประตักไปแล้วสองรอบใช่ไหมคะ เด็กๆ ทำได้นะคะ ค่ะ ตอประตักในใบงานของเรานะคะ คุณครูเขียนมาให้เด็กๆ แค่ครึ่งตัว ฉะนั้นเด็กๆ เขียนให้เสร็จสมบูรณ์ด้วยเหมือนในวิดีโอที่เราดูมานะคะ เด็กๆเด็กๆ ทำได้นะคะ ต่อไปเราไปดูกิจกรรมที่สี่กัน หน้านี้เลยค่ะ กิจกรรมที่สี่นะคะ เขาให้เด็กๆฝึกลบเลขนะคะ แล้วเติมคำตอบใส่ในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ เด็กๆ คะ การลบเลขก็คือการหักออกนั่นเองนะคะคุณครูจะยกตัวอย่างให้เด็กๆหนึ่งข้อนะคะ ดูข้อที่หนึ่งเลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง เก้าลบสาม ได้เท่ากับเท่าไหร่นะคะ เด็กๆก็ตั้งเลขเก้าไว้นะคะ ชูนิ้วขึ้นมาเก้านิ้วนะคะ ตามคุณครูเลยนะคะแล้วลบออกไปสามนิ้วนะคะ เด็กๆก็หักลงไปสามนิ้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม เหลือเท่าไหร่ที่ไม่โดนหักคะ เด็กๆนับพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เหลือเท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ ค่ะ เหลือหกนั่นเองนะคะ คำตอบข้อที่หนึ่งก็ตอบเลขหกนะคะ เด็กๆก็เขียนเลขหกใส่ในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ข้อต่อไปนะคะ คุณครูรบกวนให้ผู้ปกครองช่วยสอนการบ้านเพิ่มเติมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ฝากกิจกรรมเด็กๆไว้อยู่สี่หน้านะคะเด็กๆ และคุณครูฝากให้เด็กๆดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ คุณครูก็ฝากเด็กๆไว้เพียงแค่นี้ แล้วเราจะมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ